ใช่ค่ะ ท่านสุดท้ายคุณสุมิตรานะคะ บอกว่าระหว่างยกมือวางมือ หายใจเข้าออก มีความคิดฟุ้งเกิดขึ้นจะทำอย่างไรคะ
เวลาที่มีความฟุ้งนะ เดี๋ยวก่อนที่ จะ ไปถึงตรงตรงที่ว่าจะทำยังไงเนี่ยเราเรา เอาตรงนี้ให้ได้เป็นจุดเริ่มต้นนะ สปีดที่ช้าลมหายใจที่ชัดนะเวลาลากลากเข้า ถ้าได้ตรงนี้แม้แต่ครั้งเดียว ถือเป็น เหมือนกับ ไม้บรรทัดวัด นะว่าตอนที่เรารู้ลมหายใจช้าชัด มันมีความสงบแบบนี้มีความนิ่งแบบนี้ จากนั้น ลมหายใจต่อๆมาถ้าจะมีความคิดฟุ้งเกิดขึ้น เรารู้ไปพร้อมกันเลย พร้อมกับที่ยังสามารถรู้สึกถึงมือรู้สึกถึงลมนะมันจะมีความรู้สึกว่ามืออยู่ตรงนี้ ลมเนี่ยลากเข้าลากออกอย่างนี้นะแล้วความคิดเนี่ยมันยุ่งยุ่งอยู่ตรงนี้มันจะมีตำแหน่งของมันที่แตกต่างกัน และเมื่อเราสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าเออเนี่ยมันอยู่คนละตำแหน่ง ตรงนั้นแหละ ที่ความคิดนะความฟุ้งซ่านที่เกิดขึ้นจะเป็นประโยชน์เพราะเราจะเห็นว่าเออที่มันเกิดขึ้นที่มันผุดขึ้นในหัวเนี่ยมันผุดขึ้นที่ลมหายใจไหน แล้วพอเรารู้ไปนะ ลมหายใจเข้ายังอยู่ อ้าวลมหายใจออกมันหายไปแล้วนี่ตรงนี้มันเกิดความรับรู้ขึ้นมา ว่าความคิดไม่เที่ยง สังเกตดูแป๊บเดียวมันเห็นเลย แล้วพอเห็นบ่อยๆ ในที่สุดใจมันจะรู้สึกว่าเออมันไม่ยึดความว่างแล้วนะ ตอนที่ใจ รู้สึกถึงอาการไม่ยึดความฟุ้งซ่านเนี่ย มันเกิด คล้ายๆกับมีระยะห่างมีสุญญากาศขึ้นมาระหว่างจิตกับความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านอยู่ส่วนความฟุ้งซ่านจิตนะที่มันรู้มันรู้อยู่จาก background คือถ้านั่งคอตั้งหลังตรงหายใจอยู่เนี่ยนะมันอยู่คนละส่วนกันไม่เห็นต้องไปสนใจแล้วก็ไม่เกิดความรู้สึกรำคาญตอนที่จิตไม่ไปยึดความฟุ้งซ่านมาเป็นตัวมันเนี่ยนะตรงนั้นจะไม่เกิดความรำคาญแล้วตรงที่เอ่อมันมีความรู้สึกว่าความคิดผ่านมาแล้วผ่านไปเราจะเกิดปัญญาแบบพุทธเห็นว่าความคิดฟุ้งซ่านมันเป็นแค่ภาวะชั่วคราว เกิดขึ้น ตามเรื่องตามราวของมันแล้วหายไปตามเรื่องตามราวของมันเช่นกัน นะ